สนับสนุนโดย
ใหม่เรฟรอนโกราเชียสมาสคาร่าจากเครื่องสำอางเรฟรอน
ครีมเปลี่ยนสีผมมาโนดาร์คแฮร์
สบู่เบนเน็ต C&E
ลาโนเพลผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจากออสเตรเลีย
สนับสนุนโดย LCH Extra Plus
วันนี้ก็ลอยกระทงแล้วค่ะซีล่าแต่พี่ยังไม่มีคู่ไปลอยกระทงเลยค่ะแต่เห็นบอกว่าช่วงนี้จะมีหนุ่มๆแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะซิล่ามีถึง 5 คนเลยนะคะ ให้พี่ตาเลือกนะคะ กับช่วงนี้ค่ะ ทีวีพูโพค่ะ
ค่ะ
ดารานำชายยอดนิยมประจำสัปดาห์เรียงรายกันเข้ามาให้เราได้เชยชมกันอีกแล้วนะคะ อันดับ 5 คงที่มา 2 สัปดาห์แล้วสำหรับหนุ่มวีรภาพจากละครคุณพ่อหวานแหววที่ยังคงรักษาความน่ารักอยู่ในชาร์ตได้เช่นเคยค่ะ ส่วนอันดับ 4 ของเราก็ยังคงที่ไม่ไปไหนสำหรับหนุ่มนิววงศกรจากละครนักสู้พันข้าวเหนียว อันดับ 3 ก็คงที่เช่นกันค่ะสำหรับพระเอกรุ่นพี่อย่างหนุ่มก้องสหรัฐจากละครมาลัยสามชายที่เล่นได้อบอุ่นสม character สมบทบาทจริงๆ นิวทรีรายเดียวในสัปดาห์นี้หนุ่มณเดชน์จากละครดวงใจอัคนีที่ความฮอตของละครแรงกระฉูดฉุดไม่อยู่จริงๆแล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าแชมป์ในสัปดาห์นี้เป็นของหนุ่มเคนธีรเดชวงศ์พัวพันธ์อีกเช่นเคยค่ะจากละครเรื่อง 365 วันไปอีกกี่สัปดาห์กันเนาะเนี่ย
พี่เคนธีรเดชค่ะ อันดับ1 ทีวีโพ365 วัน
ค่ะ พี่เคนกับพี่แอนเขาคู่กันมาตั้งแต่นานแล้วเนาะตอนนี้เขาก็ยังคู่กันอยู่ก็สมควรค่ะเพราะว่าเล่นดีกันทั้งคู่แล้วก็เข้ากัน
สำหรับวงล็อกที่จะเล่นคอนเสิร์ตที่ราชมังคลากีฬาสถาน 27 พฤศจิกายนนี้ก็คือ Body Slam ยังไงล่ะคะ งานนี้บอกได้คำเดียวว่ามันแบบ non-stop แน่นอนค่ะ
ความคึกคักครึกครื้นของวันลอยกระทงนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีดอกไม้ไฟหรือว่าประทัดก็สนุกกันได้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะส่วนเด็กเล็กๆนะคะก็อย่าไปอยู่ใกล้น้ำมากค่ะให้คุณพ่อคุณแม่ลอยให้จะปลอดภัยกว่านะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ฝากไว้ด้วยค่ะ อย่าเอาประเพณีไทยมาปู้ยี่ปู้ยำด้วยการกระทำอันที่ไม่สมควรนะคะ
อืม ค่ะ
เรื่องอะไรนั้นๆก็รู้ๆกันอยู่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะ สบู่เบนเน็ต C&E ครีมและโฟมบัวหิมะฟูจือเป่าขนมปังเลอแปงค่ะ
ส่วนข้อคิดดีๆในวันนี้นะคะก็มีมาฝากเช่นเคยค่ะถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จให้มากขึ้น1เท่าตัวนะคะก็ต้องเพิ่มความล้มเหลวเป็น2เท่าตัวค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าเมื่อวานประเทศไทยจะเป็นอย่างไรนะคะ จงทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะซิล่ากับพี่ตาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
tvpool tonight.